สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมพาชมตลาดนัดบอนสีจังหวัดสิงห์บุรีครับ ยาวมากครับ ตลาดนัดบอนสีมีทุกวันอาทิตย์ครับ ปกติแล้วเมื่อก่อนจะไม่มีขนาดนี้นะฮะ จะมีเป็นตลาดนัดธรรมดาครับ แล้วก็พอเริ่มฮิตเรื่องต้นไม้เรื่องบอนสีเรื่องไม้ด่างไม้อะไรไม้มงคลต่างๆนานาก็ ก็จะมีเริ่มมามีฝั่งคันนี้นะ ปกติจะไม่มีนะครับ ตรงนี้ไม่มีการค้าขายตรงนี้ จะมีอยู่อีกฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับ และตอนนี้มันก็ยาวมากประมาณไม่ต่ำกว่าสองกิโลเมตรนะครับ ไม่ต่ำกว่าสองกิโลเมตรนะครับ เรียกว่ายึด ยึดฟุตบาทเป็นที่ตั้งบอนสีตั้งต้นไม้ต่างๆนะครับ เนี่ย ทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่คือจังหวัดสิงห์บุรีบ้านผมนะครับ นี่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง อ่า อันนี้ฝั่งนี้ครับ ฝั่งซ้ายมือผมครับ ยาวไปเลยนะครับ ยาวไปนู่นเลยครับ นี่ก็ตอนนี้กำลังจะถึงมันนี่ผับ ยาวมากครับ นี่ อันนี้คือมันนี่ผับนะครับ ถ้าคนสิงห์บุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็จะรู้มาเที่ยวกัน ตอนนี้ก็ปิดครับโควิดครับ เนี่ยมันนี่ผับมีป้ายเบียร์ช้างมีอะไรครับ ทีแรกก็จะสิ้นสุดแค่จุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยาวขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้โห แม่ค้าแม่ขายก็ขายดิบขายดีครับ ขายลูกชิ้น ขายน้ำ ขายกาแฟ ขายอะไรกันนะครับ มีสารพัดบอนครับ บอนชายชนที่กำลังฮิต โอ้โห ราคาเป็นหมื่น พระนคร นางไหม มัคควานรังสรรค์ หนุมาน โอ้ สารพัดครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ นี่นี่ครับ ชายชนเต็มเลยครับ ผมว่าเป็นหมื่นครับ เป็นกกอย่างเงี้ยนะ นี่ตรงนี้ถึงปั๊มน้ำมันพีทีนะฮะ เพียบเลยฮะ ยาวไปนู่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมให้สุดทางเลย ซึ่งนับระยะทางได้ไม่ต่ำกว่าสองกิโลเมตรครับ ลองชมภาพบรรยากาศครับ เดี๋ยวสายๆหน่อยเขาจะเก็บแล้วนะ แดดเริ่มร้อนครับ ทีนี้ก็เริ่มมีเต็นท์มีอะไรมากันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับ ชัยแสน ชัยแสงวิลเลจครับ ของจังหวัดสิงห์บุรีครับ นี่ครับ จุดนี้ โอ้โห ปกติมาไม่ถึงจุดนี้หรอก ตอนนี้นี่ ยาวไปข้างหน้าเลยดูรถจอดฝั่งนู้นดิ ทั้งรถของลูกค้าที่มาเดินชม รถของพ่อค้าแม่ค้า บอนสียึดครองโลกครับ นี่คือการยึดครองโลกของต้นบอนสีนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่คือชมตลาดนัดบอนสีของจังหวัดสิงห์บุรี ดูรถยังจอดยาวเป็นกิโลกิโลครับนี่เป็นกิโลของจริงนะครับ สารพัดบอนครับสารพัดบอน ยังไม่จบนะครับยังมีต่ออีกครับ อย่าอุ้ย รถชนครับ รถชนรถชน เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ คนมากจัดรถเยอะจัด มั่วกันไปหมดครับ รถจะถอยก็ไม่มีคนมาคอยโบก อ่า มันต้องมีคนมาคอยโบกด้วยนะฮะรถถอยเนี่ย ไม่ถอยทับกันแหลกหมดแล้ว นี่ครับ เป็นกิโลไหมครับ ยังไม่จบครับยาวไปอีกครับ นี่ก็กิโลกว่ามาแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับหน้าโรงเรียนมัธยมเทศบาลสี่ก็ยังหนาแน่นครับซึ่งไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับก็ถือว่าหนาแน่นครับสปจนะครับตอนนี้ถึงสปจแล้ว สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสิงห์บุรีก็ยังมีบอนสีครับ นี่นะครับหน้าสปจฟุตบาทสปจ นี่นะฮะเพียบเลยเป็นกิโลกิโล นี่สองกิโลได้แล้วเนี่ยผมขับรถถ่ายวิดีโอมาเนี่ยครับ นี่ใส่ท้ายปิกอัพไปเลย นี่ตรงลานจอดรถของสปจก็เต็มไปด้วยบอน อ้าวมีกล้วยด่างด้วยครับกล้วยด่างท้ายรถปิกอัพมีกล้วยด่างครับ นี่ใส่เข่งมาเลยครับกล้วยด่าง อ่าแพงแน่อ่าปิดคลิปวิดีโอแค่นี้นะครับพาชมสองกิโลเมตรเลย